เกมนี้ถ้าผมแพ้ไอ้ธันวาผมจะหน้าขาว เอาไม่เอา
เอา
แต่ถ้าคุณแพ้ผมก็นั่งหน้าขาวนะ อ่ามา ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าใครจะโนหนึ่งโนก็อตในวงการเกม FreeFire ผมได้เห็นได้ผมได้ข่าวว่าแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ตึงไอเนี่ยมากดเลยนะ ผมจะตบแม่งให้ร้องไห้เลย
เอ้ย
ขออนุญาตเอาจริงแล้วกันนะน้อง พี่ก็ไม่อยากจะเอาจริงสักเท่าไหร่หรอกนะน้องทัน เองอ่ะมันก็เก่งแค่ว่าในรุ่นเว้ยแต่พอรุ่นแบบ ฟรีสไตล์รุ่นแบบ แบบ open เองก็ไม่ไหวเว้ย ได้หมดเลยนะยิงในไอปีนไปได้หมดเลย ล่วงแล้วเนี่ยออกขวาโดน
First blood.
ไม่ใช่แหละ แปลกๆคิดเป็นผมไหม มาเดี๋ยวผมเปิดโปรไอ้บอลรัวแล้วด้วย
วะเนี่ย
โดน โปรไอ้บอลรัวมาแล้ว <laughs> พี่โอโปรไอ้บอลรัว
เล่นไงวะเนี่ย
First blood.
เฮ้ยอย่าร้องดิเฮ้ยเฮ้ยธันวาร้องเร็วครับ ไม่ไหวก็กดออกเกมได้นะ เกมนี้ผมจะใช้สไนยิงหัวไอ้ธันวาให้คนดูดูนะครับ ผมอ่ะมือสไนเก่าเว้ย เม็ดเดียวรู้เรื่อง ดูนะดูนะมือสไนเก่ามือสไนเก่านะ โอ้มันไม่กล้าเอาง่ายนะผมวิ่งไปสะบัดเม็ดเดียวร่วง โอ้กลัวว่ะ หาทำอะไร ทำอะไร
First blood.
โอ้อะไรดูเนี่ย
พี่อะ ONAMO อะโนหนึ่งวงการเกม FreeFire ระดับโลกระดับจักรวาลระดับมหาสมุทรระดับจักรวาลระดับ แบบโลกเนี่ยไม่มีใครเทียบติดพี่แล้วพี่คมสุดๆแล้วเออ แป๊บนึงครับดูกำลังขัดลำกล้องอยู่ โอ้ยปืนปลอมป่ะวะ ล่วง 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 มาเอามันโดนกี่โมงวะ
พี่อะไรเล่นไม่ออก โอ้โดนได้ไงอ่ะ
ONAMO โฟ รู้รู้อะไรก็รู้รู้อะไร รู้อะไรเยื่องหวานอะไรหวานอะไรหวานเจี๊ยบ ก็คนเทพก็ลิงเก๋า เอาอีก เม็ดเดียวนะทันล่วงเฮ้ย
อะไรมันเร็วจังวะ
ผมลืมใส่หูฟังคิวครับผมใส่หูฟังอ่ะ โดนนะ พี่มันเทพเก่าน้องพี่มันเทพเก่า อุ้ย
พีทลั่นลั่นให้เก้าสิบ
ไอ้
หนึ่งศูนย์แปดสามสามสี่สามห้า
ผมอยู่ได้อะไรอ่ะ
ถ้าบินนี้ผมแพ้ทันนะเรียกโอสุนัขได้เลยอ่ะ มา ไหวละ
โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เห็นตัวดี หาแน่ ไม่เห็นตัวแม่
ขออนุญาตให้เม็ดเดียวนะครับออกไอไปบอไปเนี่ยขออนุญาตให้เม็ดเดียวนะคะเอ๊ะเด้เด้เด้อะไรอุ้ย เอ้ยหมวกหายได้แต่ใจห้ามหายเคยรู้จักว่าคำเนี้ย หมวกหายแต่ใจห้ามหายรู้จักป้าน้อง รู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักเปล่ารู้จักไหม ฟังนะหมวกหายได้แต่ใจห้ามหายเข้าใจปะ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 
หมวกไม่หาย
หมวกหายได้แต่ใจห้ามหายเขาจะจำไว้ มันร้องไห้แล้วคุณดู อยากโดนทอนจังเลยล่าง ล่าง ล่าง ฟังนะหมวกหายได้แต่ใจห้ามหายนั่นแหละ นั่นแหละ
มาดิ
เอ้าเฮ้ย เวลาอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้นะครับ จะโทรหา จี เอ็ม เลย ซื้อของก่อน รับหน่อย จี เอ็ม รับหน่อย รับเลยรับเลยรับเลย
โอ้ยอย่าให้ผมโดนแบนดิ
ฮัลโหลครับ จี เอ็ม ครับ เอเหมือนธันวามันจะเล่นโปรอะครับมันซ้ำศพด้วยครับ แบะฝากแบนหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมันมันเหลี่ยมผมอีกแล้ว โอ้เหลี่ยมว่ะ เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอ โดน โดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะโดนเว้ยโดนเว้ย แดง
อ๋อ
ดินแล้วโดนดินแล้วดิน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 
ขอแก้
โอ้โดนดิโดนดิโดนดิธันวาที่ว่าแน่โดน
โอ้แก้
ONAMO ตบแล้วนะเออเร็วๆดีมันมองไม่เห็นกล้องอ่ะ
มันเยอะเกิน
นั่งลงอีกย่อลง อ่ะ หน้าขาวอีกอีกอีกมันน้อยไป
รู้อะไรอ่ะ
เอาแต่อีกน้อยนึงผมไม่บีบนิดเดียว อ่าหน้าขาวโชว์คนดูไป บอกบอกด้วยว่าผมยอมพี่ ONAMO สุดหล่อสุดตึงแล้วครับ
อะไรนะ
ผมยอมพี่ ONAMO อันดับหนึ่งแห่งวงการเกม FreeFire แล้วครับพูดไป
ผมยอมพี่ละโมที่ไกลที่สุดในโลกครับแต่ไม่รอด้วย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> ข้าคือผู้เล่นที่ตึงที่สุดในโลกในจักรวาลในจักรพี ถ้าใครสนใจจะหนึ่งหนึ่งกับผมก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ
แก้แก้